วัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการบวกเลขนะคะ โดยการแทนค่าตัวเลขนะคะ โดยใช้ภาพหรือว่าสัญลักษณ์แทนตัวเลขนั้นๆนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ การบวกนะคะ เด็กๆมองนะคะ คุณครูจะมีสีเขียวกับสีเหลืองให้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสีเขียวเนี่ยแทนด้วยตัวเลขอะไร และสีเหลืองแทนด้วยตัวเลขอะไรนะคะ สีเขียวนะคะคือเลข 13 นะคะ บวก 15 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆดูนะคะ 13 เลข 13 มี 1 กับ 3 นะคะ เด็กๆมองตามคุณครูเลยนะคะ 13 มี 1 กับ 3 13 เราแทนด้วยสีเขียว ส่วน 15 นะคะ มีเลข 1 กับ 5 นะคะ 15 เราแทนด้วยสีเหลืองนะคะ เด็กๆดูค่ะ 13 บวก 15 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม มา เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 และ 13 นะคะ บวก 15 นะคะ เดี๋ยวเราจะมานับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นับต่อเลยนะคะ 13 และ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 และ 20 28 นะคะ มีใครนับทันคุณครูบ้างเอ่ย มาดูสิคะ เรานับได้ 28 มาดูคำตอบว่าได้ 28 จริงหรือเปล่า ถูกต้องนะคะ การบวกจบแล้วนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการลบกันต่อมานะคะ
กันเลยนะคะ
มาดูตัวอย่างการลบนะคะ 25 ลบ 17 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 25 คุณครูแทนด้วยสีส้มนะคะ ส่วน 17 คุณครูแทนด้วยสีม่วงนะคะ มาดูนะคะ วิธีการลบนะคะ 25 ลบ 17 นะคะ เราก็ นับเลย 25 ลบไป 17 ได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 และ 17 นะคะเด็กๆดูสีส้มนะคะ สีส้มจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เมื่อ 25 ลบออกไปสัก17 ก็คือสีส้มลบออกไป 17 ดูจำนวนสีส้มที่เหลือนะคะว่าเหลือเท่าไหร่เด็กๆเห็นกรอบสีแดงไหมคะ เด็กๆสังเกตกรอบสีแดงมีเท่าไหร่เอ่ย กรอบสีแดงกรอบนี้นะคะ มีเท่าไหร่เอ่ย มี 8 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ 25 ลบ 17 คำตอบก็คือ 8 นั่นเองนะคะ มาถึงกิจกรรมของเรานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกบวกเลขและลบเลขนะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ โดยคุณครูมีโจทย์ให้อยู่ 10 ข้อนะคะ ฝั่ง 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ คือบวก อีกฝั่งหนึ่งข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะคะ คือลบนะคะ เด็กๆทำตามตัวอย่างที่คุณครูให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูรอตรวจของเด็กๆทุกคนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ